ความ <coughs> ความยุ่งเหยิงในระบบ โซล่าเซลล์ของ ลุง ไม่รู้สารพัดระบบ แบตเตอรี่สี่ลูกนี้ชาร์จยี่สิบสี่ ใช้ <coughs> charger สองตัวชาร์จ ลงไปสองชุด แล้วก็ ชุดนี้ก็มี สองชุดคือชุดนี้ใช้ high volt ชาร์จ ให้ high volt ชาร์จเนี่ยใช้อะแดปเตอร์ ไฟ high volt ได้มาสามร้อย สี่สิบหกเนี่ยมาจากแผง amorphous หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ สี่แผง ยังไม่ได้สมบูรณ์ดีหรอก เปลี่ยนไปเรื่อยคิดไปเรื่อย นี่ก็ใช้ พัดลมนี่ก็ ใช้จาก แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ชุดเนี้ยออกมา แบตเตอรี่ชุดเนี้ยมันไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน ก็เลยใช้ ไอ้ ไดโอดผ้าขาเนี่ย มาแบ่ง แบ่งจากชุดชุดนี้ เข้าหนึ่งชุดชุดนี้เข้าหนึ่งชุดแล้วก็ออกมา เพื่อจ่ายไฟไฟกลางคืน แล้วก็เอามาเนี่ยมาใช้กับพัดลมเนี่ย นี่ชุดนี้ชุดกล่อง กล่องนี้ก็มี ไดโอดสองตัว สองตัวถึงเครื่องไฟเนี่ยอันนี้เป็นสามร้อย อันนี้ก็สองร้อยยี่สิบมีสองชุดลงมา แล้วเข้าไปที่ ไดโอดข้างใน แล้วก็มี ขาปลาสองตัว แล้วก็ พัดลม control ความ พัดลมโดยไอ้ โดยไอ้ พวกรีเลย์บังคับว่า อุณหภูมิ นี่ปลั๊กไฮโวลต์ ก็ก็ลองไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็ นี่ชุดนี้ก็ชุดอ่าสำหรับ เปิด เปิดอ่า ไฟก็จะเข้า เข้าไอ้ชุดนี้ตัวเล็กเนี่ย เครื่องเสียงเล็กขับลำโพงชุดนี้ ก็ค่อยๆทำไป